สวัสดีตอนเช้าวันอังคารครับพี่น้องครับ มา บ่เว้าหลายยายห่าง มื้อนี้พาพี่น้องเฮ็ดแนวแซ่บๆ คือเก่าครับผม ไปลักปลาดุกท่านประธานมาสี่โตห้าโตครับ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าพี่น้องครับ ว่าสิป่นมันได้กินดูแล้วนะ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าบ่ทันได้เฮ็ดจักเทื่อ มีแต่ท่านประธานเฮ็ด <laughs> พี่น้องมีตะไคร้ครับ ใบมะกรูด ปลาแดก ปลาแดกพันปียายแดงครับพี่น้อง โอเค เดี๋ยวถ้าน้ำเดือด เฮาเอาปลาใส่ ปลาแดกใส่ เรียบร้อย ปลาเดือดแล้ว ปลาเดือดแล้วเอาน้ำลง แล้วบอกให้เก็บเอาดิ แต่ค่าเด็ดไหม ลวกเอาเลย เป็นได้ จัดการแล้วพี่น้องมา เปื่อย นี่ สอง กินบ่เบิดดอก นี่ ลงไป ตุ้มซอย มันยาก นี่ ทำของแท้อยู่แล้ว นี่ พริกป่นครับพี่น้อง ส้มผักพี่น้องครับ นี่ มาพี่น้องมา เบ้ย เฮ็ดจั่งใด๋จั่งสิกินเบิดบาดนี้ มาต้มหลายแท้ มาเด้อ ท่านประธานยายแดง <laughs> จ้ำก่อน อื้อหือ มาพี่น้องมาพุ่นน่ะ ลูกต้มเปื่อยๆ ครับ อื้อหือ จ้ำน้ำ หอมยายแดง ปลาดุกต้มน้ำปลาร้า ข้าวเช้าครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเฮ็ดเวียกต่อ งานฝ้ายังไม่เสร็จ เพื่อพี่น้องครับ ค่ำนี่ อบไก่ท่านประธานเมื่อคืนนี่พี่น้อง เอามา ตากล้องกินข้าวมา ครับพี่น้องครับ นี่ก็น้องบอสครับ ตากล้องคนใหม่ของไอ้วุฒิสโลครับพี่น้อง ตากล้องคนใหม่ครับ ลูกไอ้น้องไส้หัวสีหัวหนองครับพี่น้อง คนหยังหัวหมอย โอเค มื้อนี้ก็อิ่มครับพี่น้อง อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว บัดนี้ก็สิพากันไปเฮ็ดเวียกต่อครับพี่น้องครับ เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม พี่น้องครับ สวัสดีครับ